สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ คิว แอนด์ เอ Question and Answer Catechism ของ Westminster นะครับ คำถามแรกเมื่อวานนี้ที่ได้ค้างไว้นะครับเป้าหมายสูงสุด หรือ Chief End ของมนุษย์คืออะไรคำตอบคือเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์คือการสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้า และชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ เพื่อนครับในเช้าวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่เรามี God Center นะครับ กรอบความคิดสองอย่าง ของการดำเนินชีวิตของมนุษย์ God Center และ Man Center มีสองอย่างนะครับ กรอบความคิดที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางหรือ God Center นั้นเป็นกรอบความคิดของมนุษย์ที่พระเจ้าประทานให้ พระเจ้าสร้างไว้ตั้งแต่ดั้งเดิม พระเจ้า ใส่ไว้ในชีวิตของอาดัมตั้งแต่ก่อนอาดัมทำบาป หลังจากที่อาดัมล้มลงในความบาปชีวิตก่อนหน้านั้น ก็คือชีวิตที่มี God Center มนุษย์ดำเนินชีวิตในแต่ละด้าน การที่เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเราก็กลับคืน สู่สภาวะที่พระเจ้าปรารถนาพระเจ้าสร้าง ตั้งใจตั้งพระทัยที่จะสร้างเราตั้งแต่ต้น การที่เราจะดำเนินชีวิตโดยที่มี God Center ก็เรียกว่าแทบจะทุกๆด้านของชีวิตต้องปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ท่าทีการทำงาน การเลือกอาชีพ การเลือกคู่สมรส การดำเนินชีวิต ในครอบครัว การนอนหลับพักผ่อนการสันทนาการ สิ่งต่างที่ เป็นประจำที่เราทำอยู่ การตัดสินใจอารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆรวมทั้งคำพูดการกระทำ พฤติกรรม ถ้าเราให้พระเจ้ามาก่อน ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เราทำหน้าที่ของเราตามที่พระเจ้าปรารถนาตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วเราก็ ชีวิตแบบนั้นครับ เป็นชีวิตที่ มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางครับ ชีวิตแบบที่สองก็คือการที่มีชีวิตที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ความคิดแบบนี้หรือกรอบความคิดแบบนี้นะครับ mindset แบบนี้ก็จะนำมาซึ่งลัทธิมนุษย์นิยม หรือแนวความคิด มนุษย์นิยม ก็คือเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ใกล้กับมนุษย์ เชื่อว่ามนุษย์นั้นเป็นพระเจ้าเอง มนุษย์สามารถ กำหนดชะตากรรมของตัวเอง สามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้ เป็นกรอบความคิดของ มนุษย์เมื่อเขาล้มลงในบาปครับ การที่อาดัมล้มลงในบาป เขาต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง คำสาปแช่ง ของพระเจ้าก็ไปถึงสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง มนุษย์ในสมัยต่อมา ก็ดำเนินชีวิตในแต่ละด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับการศึกษาก็ดีอาชีพการงานการ ครอบครัวการเลือกคู่ สันทนาการการพักผ่อน ทัศนคติความคิดต่างๆที่มี รวมทั้ง ทัศนคติ และก็โลกทัศน์ วิสัยทัศน์ต่างๆทุกอย่างครับพี่น้อง มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง มนุษย์ เห็นแก่ตัว มนุษย์เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง นี่ครับคือสิ่งที่เรียกว่า Man Center กับ God Center มนุษย์หลายคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ ถวายเกียรติพระเจ้า ไม่ได้ดำเนินชีวิตในแนวที่จะถวายเกียรติพระเจ้า ตรงนี้ครับคือ ไม่ใช่ God Center แล้วครับ และยังมีหลายคนที่อุทิศให้กับหลายๆอย่างในโลก ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นแก่ตัวก็ได้ครับ ยกอย่างเช่น บางคนอาจจะทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น บางคนอาจจะแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับมนุษยชาติ บางคนก็คิดค้น สิ่งต่าง ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และดำเนินชีวิตอยู่ในหลักการที่บอกว่า ทำดีที่สุด ให้กับ คนทั้งหลาย และเราก็จะได้รับด้วย ความคิดแบบนี้ครับก็ยังไม่ใช่ถือว่าเป็นความคิดแบบ God Center ครับ ก็ยังเป็นความคิดแบบ Man Center หรือ Other Center ครับ ก็คือแสวงหาสิ่งดีทำสิ่งดีๆให้กับมนุษย์ ช่วยเหลือสังคม ประกอบกรรมดี ประกอบความดีต่างๆแสวงหาสิ่งดีไว้สำหรับในที่สุดก็สะท้อนกลับมาหาตัวเองได้ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นมนุษย์เช่นกันครับ พี่น้องครับ เราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่ามีแต่คริสเตียนเท่านั้นมีแต่ผู้ที่วางใจเชื่อมีความศรัทธาในพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น คนที่เป็น God Center เท่านั้น จะ ดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติพระเจ้า ชื่นชมยินดีในพระองค์ได้ครับ จากตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเรามี หรือใครก็ตามมีชีวิตแบบ God Center คนนั้นจะเอาพระเจ้ามาก่อน คนนั้นก็เลือกที่จะถวายเกียรติพระเจ้าก่อน พี่น้องครับเราจะเรียนรู้ว่า God Center จะเป็นยังไงบ้าง การถวายเกียรติพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้า ในสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่ง โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้บอกครับว่าสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ก็เปรียบเสมือนกับกระจกสะท้อนให้เราเห็นถึงพระเกียรติพระสิริของพระเจ้า ฉะนั้นการที่มนุษย์ถวายเกียรติพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์จะทำให้พระเจ้ามีเกียรตินะครับแต่เป็นเพียงแต่ตัวสะท้อน หรือเป็น กระจกเงาที่สะท้อน พระเจ้าออกมาจากชีวิตของเขา ทำให้พระเจ้ามีเกียรติขึ้นมา พี่น้องครับ ไม่มีอะไรที่จะเพิ่มพระเกียรติให้กับพระเจ้าได้นะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระเกียรติ เต็มบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่แล้ว ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลครับไม่มีอะไรก็ตามที่จะทำให้พระเจ้ามีเกียรติมากขึ้น ไม่มีการทรงสร้างหรือสิ่งทรงสร้างใดๆ ไม่มีสรรพสิ่งใด ไม่มีสรรพสิ่งสิ่งใดครับที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาจะทำให้ พระเจ้ามีพระเกียรติมากไปกว่าที่พระองค์มีอยู่แล้ว โปรดฟังนะครับนะครับ ไม่มีสรรพสิ่งใดที่พระเจ้าทรงสร้างจะสามารถทำให้พระองค์มีเกียรติมากกว่าที่พระองค์ทรงมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจนะครับว่าการถวายเกียรติพระเจ้า คือการสะท้อนพระเกียรติของพระองค์ออกมา เพราะฉะนั้นการที่เราตอบคำถามแรกนะครับบอกว่า เรามีหน้าที่อะไร เป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร นะครับเป้าหมายสูงสุดมันก็คือการถวายเกียรติพระเจ้าหมายถึงการสะท้อนพระสิริของพระเจ้าออกมา เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตแบบ God Center จึงสอดคล้องกับเรื่องนี้ วัตถุประสงค์ ของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อ ประกาศและสะท้อนพระเสียพระสิริหรือพระเกียรติของพระเจ้าครับ แต่พี่น้องครับ เรื่องนี้มีข้อแตกต่างเล็กน้อยนิดนึงครับสำหรับมนุษย์ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยได้ร่วมถวายเกียรติพระเจ้า เพราะเราต้องการจะทำเช่นนั้น ในขณะที่สรรพสิ่ง อย่างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเว้นไว้แต่มนุษย์ ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ไม่มีทางเลือกอื่นที่เขาจะทำได้นอกจากเขาจะถวายเกียรติพระเจ้าสถานเดียว พี่น้องเข้าใจเรื่องนี้ไหมครับมนุษย์เนี่ยมีฟรีวิล มนุษย์มีความสามารถที่จะเลือกครับมีอิสระเสรีในการเลือก แต่สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทั้งหมดยกเว้นมนุษย์ไม่มีสิทธิ์เลือก พี่น้องเห็นไหมครับว่ามนุษย์ได้รับสิทธิพิเศษ ในการเลือก เลือกที่จะมีชีวิตถวายเกียรติพระเจ้าหรือไม่ พระเยซูก็ทรงกระทำเช่นนั้นนะครับเมื่อพระเยซูทรงสภาพมนุษย์ พระองค์ก็ เลือกที่จะถวายเกียรติพระเจ้า และชื่นชมยินดีในพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ พี่น้องเห็นชัดเจนนะครับ ดังนั้นเองสิ่งที่ผมอยากจะเน้นในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือการที่เราต้องเลียนแบบพระเยซูในการ ถวายเกียรติ เราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิพิเศษในการเลือกที่จะถวายเกียรติพระเจ้าได้ มัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่นะครับ มัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า นี่คือพระเยซูตรัสนะครับ ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลก เพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจ ที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว โปรดฟังอีกครั้งครับ ข้าพระองค์ ได้ถวายเกียรติพระองค์ในโลก เพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว พี่น้องครับพระเยซูได้ทรงถวายเกียรติพระองค์ เพราะ สิ่งที่พระเยซูทรงทำ สิ่งที่พระเยซู ได้ทรงทำเนื่องจากพระเจ้าพระบิดาได้ทรงให้พระเยซูทำ พระเจ้าพระบิดาทรงใช้พระเยซูทำ พระเยซูทำ นั่นคือการถวายเกียรติ หลายคนไม่ต้องการถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ต้องการชื่นชมยินดีพระเจ้าตลอดไป เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่อยากทำตาม สิ่งที่พระเจ้าสั่ง เขาไม่อยากทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเขาอยากทำตามใจตัวเองนี่คือ man center หรือ I center เห็นไหมครับพี่น้องครับ เชื่อมโยงกันแบบนี้ ความจริงแล้วมนุษย์ทุกคนไม่มีใครต้องการที่จะไม่ชื่นชมยินดีนะครับ มีแต่พวกเราเนี่ยครับ ที่พยายามอย่างยิ่งที่จะต้องถวายเกียรติและชื่นชมยินดีด้วย พี่น้องครับ เป้าหมายสูงสุดของมนุษย์คืออะไรคำตอบคือถวายเกียรติสรรเสริญแด่พระเจ้าชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ พี่น้องครับคนธรรมดาทั่วไป ที่เขาไม่ต้องการถวายเกียรติพระเจ้า ไม่ต้องการชื่นชมยินดีในพระเจ้า เนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนชาวโลกครับ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคริสเตียนคืออะไร ตอบได้ไหมครับพี่น้อง สรรเสริญถวายเกียรติพระเจ้าและชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ พี่น้องครับถึงเขาจะไม่ยอมถวายเกียรติพระเจ้านะครับแต่เรา เต็มใจถึงเขาจะไม่ยอมถวายเกียรติพระเจ้านะครับ แต่ว่าเขาก็ยังตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้า ในพระธรรมโรมนะครับ บทที่เก้าข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พระธรรมโรมบทที่เก้าข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ส่วนช่างปั้นหม้อ ไม่มีสิทธิ์ที่เอาดินก้อนเดียวกัน มาเป็นภาชนะที่สวยงามอันหนึ่ง และภาชนะใช้สอยอันหนึ่งหรือ และถ้าโดยพระประสงค์จะสำแดงการลงพระอาชญา และทรงให้ฤทธิเดชของพระองค์ปรากฏ พระเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ช้านาน ต่อผู้เหล่านั้น ที่เป็นภาชนะอันสมควรแก่พระอาชญา ซึ่งเตรียมไว้สำหรับความพินาศ เพื่อจะได้ทรงสำแดงพระสิริอันอุดมของพระองค์ แก่บรรดาผู้ที่เป็นภาชนะแห่งพระเมตตา ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อน ให้สมกับศักดิ์ศรี พี่น้องเห็นนะครับว่าช่างปั้นหม้อคือใครครับ ช่างปั้นหม้อคือพระเจ้า พระเจ้ามีสิทธิ์ ที่จะปั้นดินก้อนหนึ่ง ให้เป็นภาชนะประเภทไหนก็ได้ ภาชนะที่สวยงามไว้โชว์ ภาชนะที่ใช้สอยไว้ใช้งาน แต่ในทางกลับกันครับแต่ถ้าพระเจ้า มีพระประสงค์ที่จะ สำแดงการลงพระอาชญา สำแดงฤทธิเดชของพระเจ้าให้ปรากฏ พระเจ้าก็อดกั้นพระทัยครับ อดกั้นพระทัยต่อคนที่ไม่เชื่อ อดกั้นพระทัยต่อภาชนะที่สมควรแก่การลงโทษ ภาชนะเหล่านี้ครับ ถูกจัดไว้ จัดไว้ต่างหากนะครับถูกเตรียมไว้เพื่อความพินาศครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเองนั้นเป็นภาชนะที่พระเจ้าเลือกไว้ เราเองนั้นเป็นภาชนะที่พระเจ้าเมตตา พระคัมภีร์เรียกว่าเป็นภาชนะแห่งพระเมตตา พระเจ้าเตรียมไว้ ให้เรามีศักดิ์ศรีครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสะท้อนศักดิ์ศรีตรงนี้ออกมา พี่น้องจะเห็นนะครับว่า เราถูกให้เราถูกกำหนดให้ถึงความรอด เพื่อจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ในการที่จะทำให้พระเกียรติของพระเจ้าปรากฏออกมา พี่น้องครับให้พระเมตตาของพระเจ้าปรากฏออกมา ให้เป็นที่สรรเสริญพระเจ้า และในกรณีของผู้ที่ต้องพินาศก็เหมือนกัน เหมือนกันในแง่ที่ว่า มีวัตถุประสงค์ครับ แต่วัตถุประสงค์นี้ก็ต่างกันในแง่ที่ว่า เพื่อให้พระพิโรธและความยุติธรรมของพระเจ้าปรากฏ และเป็นที่ได้รับเกียรติ พี่น้องเห็นไหมครับว่าในที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาชนะแบบไหนก็ตามครับ พระเจ้าได้รับเกียรติ จะเป็นภาชนะที่ ถูก ลงอาชญา พระเจ้าก็ได้รับเกียรติเหมือนกัน แต่เป็นเกียรติทางอ้อมครับ สำหรับพวกเราพระเจ้าได้รับเกียรติทางตรงครับ พี่น้องเห็นไหมครับข้อแตกต่างของคนสองกลุ่มนี้ คนที่ถูกกำหนดไว้สำหรับความพินาศจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า แม้ว่าเขาไม่เต็มใจก็ตาม เป็นการถวายเกียรติทางอ้อม ในขณะที่ผู้ถูกกำหนดไว้สำหรับความรอด ก็จะถวายเกียรติและชื่นชมดีในพระองค์ด้วยตัวเอง ตลอดไปเป็นนิจครับ พี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญ ในตอนที่สอง ของคำถาม คิว แอนด์ เอ ในช่วงนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ในการที่เราเองจะรู้จักตัวเองผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า ในหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมา โดยใช้เป็นพื้นฐานของการสอนหลักคำสอนทั้งหลาย ในสมัยต่อๆมานะครับ จึงขอให้พี่น้องที่จะตั้งใจครับ ตั้งใจ จัดเวลา นะครับฟังทบทวนสิ่งต่างที่ผมได้มีโอกาสแบ่งปันครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรที่รักทุกท่าน ทรงอารักขาทุกท่าน ให้พ้นจากภัยโควิด ทรงช่วยพี่น้องที่ เจ็บป่วย บุคลากรทางการแพทย์ที่ออกรบอยู่ในแนวหน้า ตลอดจน พี่น้องหลายท่าน ที่ ทั้งไม่สบายใจไม่สบายกาย ขัดสน ไม่มีงานทำ แล้วก็มีความเครียด มีความเหน็ดเหนื่อย ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ อาเมน